สวัสดีครับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 นะครับ ในชั่วโมงพละนะครับ เราจะเรียนกีฬาวอลเลย์บอลนะครับ เดี๋ยวมาสเตอร์จะมีคลิปวิดีโอเกี่ยวกับประวัติกีฬาวอลเลย์บอลและทักษะกีฬาวอลเลย์บอลด้านต่างๆนะครับ เดี๋ยวเราเรียนไปพร้อมๆกันเลยนะครับ
ครับ กีฬาวอลเลย์บอลนะครับ ซึ่งถือกำเนิดขึ้นในปีคริสตศักราช 1896 โดยนายวิลเลียม จี มอร์แกน และนายเจมส์ พี ซัลลิแวนนะครับ ผู้อำนวยการฝ่ายพละศึกษาของสมาคม YMCA เมืองฮอนโยก รัฐแมสซาชูเซตส์นะครับ ประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งได้เกิดขึ้นเพียง1ปีก่อนการแข่งขันโอลิมปิกสมัยใหม่ครั้งที่1นะครับ ณ กรุงเอเธน โดยเขามีความคิดนะครับ ที่ต้องการให้มีกีฬาสำหรับเล่นในช่วงฤดูหนาว แทนกีฬากลางแจ้งเพื่อออกกำลังกาย พักผ่อนหย่อนใจในยามหิมะตกนั่นเองนะครับ เขาได้เกิดแนวคิดที่ว่าจะเอาหลักวิธีการเล่นของเทนนิสนะครับ มาดัดแปลงเล่น จึงใช้ตาข่ายเทนนิส ขึงระหว่างเสาโรงยิมเนเซียม สูงจากพื้นประมาณ 6 ฟุต 6 นิ้วนะครับ และใช้ยางในของลูกบาสเกตบอล สูบลมให้แน่น แล้วใช้มือนะครับ ตีหรือใช้แขนนะครับ ตีโต้ข้ามเน็ตนะครับ ไปมา แต่เนื่องจาก ยางในของลูกบาสเกตบอลนะครับ เบาเกินไป ทำให้ลูกบอล เคลื่อนที่ช้าและทิศทางที่เคลื่อนที่ไม่แน่นอนนะครับ จึงเปลี่ยนมาใช้ลูกบาสเกตบอล แต่ลูกบาสเกตบอลก็ใหญ่และหนักและแข็งเกินไป ทำให้มือของผู้เล่นได้รับบาดเจ็บได้นะครับ จนในที่สุดเขาจึงให้บริษัทนะครับ N.G. Spalding and Barter Company นะครับ หรือบริษัทผลิตลูกบาสเกตบอลนะครับ ผลิตลูกบอลที่หุ้มด้วยหนังและบุด้วยยาง มีเส้นรอบวงนะครับ 25-27 นิ้ว มีน้ำหนัก 8-12 ออนซ์ หลังจากนั้นนะครับ ทดลองเล่นแล้ว เขาจึงตั้งชื่อเกมนี้ว่า มินโทเน็ตนะครับผม ครับ ต่อจากนั้นนะครับ ในปีคริสตศักราช 1896 นะครับ ได้มีการประชุมสัมมนาผู้นำทางพละศึกษาที่วิทยาลัยสปริงฟิลด์ นายวิลเลียม จี มอร์แกนนะครับ ได้สาธิตวิธีการเล่นกีฬาประเภทนี้นะครับ ที่หอประชุมนะครับ หลังจากได้ชมการสาธิต ศาสตราจารย์อัลเฟรด ที เฮสเตดนะครับ ได้เสนอให้นายมอร์แกนเปลี่ยนจากมินโทเน็ตนะครับ เป็นกีฬาวอลเลย์บอลนะครับ โดยให้ความเห็นว่า วิธีการเล่นโต้ลูกบอลนะครับ ให้ลอยข้ามตะข่ายไปมาในอากาศ โดยผู้เล่นพยายามไม่ให้ลูกบอลตกพื้นนะครับ ต่อมาในปีคริสตศักราช 1928 ดร.จอร์จ เจ ฟิชเชอร์นะครับ ได้ปรับปรุงและเปลี่ยนแปลงกติกาเล่นวอลเลย์บอลเพื่อใช้ในการแข่งขันกีฬาวอลเลย์บอลในระดับนานาชาติ และได้เผยแพร่กีฬาวอลเลย์บอลจนได้รับสมญานามว่าบิดาแห่งกีฬาวอลเลย์บอลนั่นเองครับ แรกเลยนะครับ สนามแข่งขัน จะต้องเป็นพื้นไม้นะครับ หรือพื้นปูนที่มีลักษณะเรียบไม่มีสิ่งกีดขวาง เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าขนาดกว้าง 9 เมตรนะครับ ยาว 18 เมตร ความสูงนะครับจากพื้นนะครับ ประมาณ 7 เมตร มีบริเวณโดยรอบห่างจากสนามนะครับ ประมาณ 3 เมตร แต่หากเป็นสนามมาตรฐานในระดับนานาชาตินะครับ กำหนดไว้รอบสนามห่างจากสนามประมาณ 5 เมตรนะครับ ด้านหลังนะครับห่าง 8 เมตร และมีความสูงนะครับ 12.5 เมตร เส้นรอบสนาม ทุกเส้นจะต้องกว้าง 5 เซนติเมตรนะครับ เป็นสีอ่อนตัดกับพื้นสนาม มองเห็นได้อย่างชัดเจน เส้นแบ่งเขตแดนนะครับ ที่อยู่ระหว่างกลางสนามจะต้องอยู่ ใต้ตะข่ายนะครับผม หรือตรงกับ เสาตะข่ายพอดี ขนาดของสนามนะครับ เราพอทราบไปแล้ว ต่อไปนะครับ นั่นก็คือตัวตะข่าย จะต้องมีความสูงจากพื้นนะครับ 2.43 เมตรนะครับ กว้าง 1 เมตร ยาว 9.5 ถึง 10 เมตร ตารางในตะข่ายนะครับ กว้าง 10 เซนติเมตร ผูกติดไว้กับเสากลางสนาม ตะข่ายสำหรับทีมผู้หญิงนะครับ หรือทีมหญิง สูง 2.24 เมตรนั่นเองนะครับ เรามาดูในส่วนของ ลูกวอลเลย์บอล เป็นทรงกลม มีเส้นรอบวงประมาณ 65 ถึง 67 เซนติเมตรนะครับ น้ำหนัก 260 ถึง 280 กรัม ทำจากหนังสังเคราะห์ที่ยืดหยุ่นได้ ในการแข่งขันระดับโลกนะครับ จะใช้ลูกบอล 3 ลูกต่อการแข่งขัน 1 การแข่งขัน เพื่อความต่อเนื่องหากบอลออกนอกสนามนะครับ ในส่วนของผู้เล่นให้ทีมแต่ละทีมนะครับ จะต้องมีผู้เล่นไม่เกิน 12 คน ผู้ฝึกสอน 1 คน ผู้ช่วยผู้ฝึกสอน 1 คน เทรนเนอร์ 1 คน และแพทย์ 1 คนนะครับ ผู้เล่นจะต้องเล่นในสนามได้ครั้งละ 6 คน โดยแบ่งออกเป็น หน้าตาข่าย 3 คน และด้านหลัง 3 คน สามารถเปลี่ยนตัวผู้เล่นครั้งละกี่คนก็ได้นะครับ โดยผู้เล่นเดิมที่ถูกเปลี่ยนออกไป สามารถเปลี่ยนกลับเข้ามาเล่นในสนามได้ การแต่งกายนะครับในชุดแข่งขัน จะต้องแต่งกายเหมือนกันทั้งทีม ประกอบไปด้วย เสื้อสวมคอ กางเกงขาสั้น ถุงเท้า และรองเท้าผ้าใบพื้นยางที่ไม่มีส้นนะครับ โดยผู้เล่นแต่ละคนจะต้องติดหมายเลขกำกับไว้ที่เสื้อนะครับกำหนดให้ใช้เลข 1 ถึงเลข 18 เท่านั้นสำหรับหัวหน้าทีมนะครับ จะต้องมีแถบผ้าขนาด8 คูณ 2 เซนติเมตรนะครับ ติดอยู่ใต้หมายเลขบริเวณอกเสื้อนั่นเองครับ ในส่วนของผู้เล่นนะครับ ก็จะมีเพิ่มขึ้นมาในส่วนของตัวรับอิสระนะครับ ตัวรับอิสระอาจจะไม่ใส่เสื้อ ให้เหมือนกับเพื่อนร่วมทีมก็ได้นะครับ แต่ว่าจะเป็นตำแหน่งในตัวรับ จะไม่มีสิทธิ์ขึ้นไปเล่นเป็นตัวตบนะครับ หรือตัวรุกแถวหน้านั่นเอง
เป็นยังไงบ้างครับนักเรียนหลังจากเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับประวัติกีฬาวอลเลย์บอลแล้วมาสเตอร์เชื่อว่าทุกคนคงได้ความรู้เพิ่มเติมมากขึ้นนะครับ เน้นย้ำการทำงานนะครับนักเรียนให้นักเรียนเขียนชื่อชั้นเลขที่ทำแบบทดสอบ Google Form จำนวน 10 ข้อนะครับสำหรับสัปดาห์นี้มาสเตอร์ขอจบการเรียนการสอนไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ